เย้ กล้วยไทย พี่นายดิดูดาวสิบสี่ภัยมืด มีอะไรจะเล่าเรื่องไม่อยู่คือชีวิตในประเทศนี้แม่งกลัวเพราะว่าตำรวจจะไม่เคยอยู่มือ เพียงมีเงินก็รู้มีอำนาจทุกอย่างสิ่งที่ลำบากลำเพื่อลงกลายเป็นอำนาจผู้เป็นวัยวัฒน์ ถ้าไม่เชื่อคิดไม่เลือกใครจะทราบ จะรู้อย่างเธอว่าใครจะลบหรือใครจะลาบ บางคนก็เห็นด้วยกายภาพบางคำจะเหมือนชีวิตของวัยรุ่นที่ไม่ยลาบ บางคนเลวจริงเลวจังในจันได้เข้าไปผลประโยชน์เลยขยโยไปแต่กำไร คนรวยคดีไม่ต้องมาถามเพราะอะไรนะของที่สู้ยังไงที่คนจนทำเป็นทนกรรมใจต่อไปจับความเป็นทำได้แค่ลุกไล่คืบเราจะไม่เคยชำนาญใกล้ซี่ บางคดีจะไปจะพลาดได้พืชงานเด็กเกิดทำให้เป็นตอนใกล้มืด ทุกๆสิ่งล้วนเป็นภัยมืด ปากภาษาแต่ว่าใจซีด บางสิ่งก็เป็นเหมือนภัยมืด มีประโยชน์แต่ก็ใหญ่มืดที่กูจะฆ่าไม่ได้กูจะหยุดมึงไม่ได้แต่กูจะสาบกูจะส่งมึงไปโลกโลกันมึงไม่ได้เป็นอมตะมึงเป็นมึงเศษสวะกูจะสาบกูจะส่งมึงไปลงโลกันกูจะฆ่าไม่ได้กูจะหยุดมึงไม่ได้กูจะสาบกูจะส่งมึงไปลงโลกันมึงไม่ได้เป็นอมตะมึงเป็นมึงเศษสวะกูจะสาบกูจะส่งมึงไปลงโลกันใช้กับในนรก ใช้กับในนรก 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 yeah yeah เพราะมนุษย์แม่เลือกเกิดเรียกมวยมันมีแม่ชีวิตคนเลือกยับเลือกย้วย ความดีเรื่องมันผูกพันอย่างเชือกด้วยทางมันเลือกจะตัดเชือก ยังมีคนเลือกจะใช้เชือกช่วยความพิสังคมมันคนละฝั่งฟากฝาลืมกันจะใช้จะเป็นฝั่งฟากฝา ปะบุปการระบายให้เดินรากขาไอสัตว์เอกยะไอบุตรราชไอชาติหมาจะไม่ดีสหายสยามถ้าเกิดจะเอาบ่ไม่อยู่ต้องขู่กันหลายขนาด จะไม่ก็ต้องให้ขนาดกระถางมันก็จะบ่อยว่าฉันเป็นขึ้นมาใส่ประสาน ยายกูจะมันเฟละแน่มึง เจอแต่มันที่มึงเละแน่มึง ไม่มีโดเรมอนในเกะแน่มึงจะกับเงี้ยยังไม่ใส่กับมันไปเย็ดย่ามึง ทุกๆสิ่งเริ่มเป็นภัยมืด ปากภาษาแต่ว่าใจซีด บางสิ่งก็เป็นเป็นภัยมืด มีประโยชน์น้อยกว่าใหญ่มืดถึงกูจะฆ่าไม่ได้แต่กูจะหยุดมึงไม่ได้แต่กูจะสาปกูจะส่งมึงไปลงโลกันมึงไม่ได้เป็นอมตะมึงเป็นเพียงเศษสวะกูจะสาปกูจะส่งมึงไปลงโลกันกูจะฆ่าไม่ได้กูจะหยุดมึงไม่ได้กูจะสาปกูจะส่งมึงไปลงโลกันมึงไม่ได้เป็นอมตะมึงเป็นเพียงเศษสวะกูจะสาปกูจะส่งมึงไปลงโลกันใช่กับในนรก ใช่กับในนรก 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 ขอให้มึงไปตายตายหาตายโหงกูจะสาปกูจะแช่งแม่งไปนอนในโลงขอให้มึงไปตายตายหาตายโหงกูจะสาปกูจะแช่งแม่งไปนอนในโลงขอให้มึงไปตายตายหาตายโหงกูจะสาปกูจะแช่งแม่งไปนอนในโลงขอให้มึงไปตายตายหาตายโหงกูจะสาปกูจะแช่งแม่งไปนอนในโลงไร ใช่กับในนรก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 